Invisalign คือขอเป็น7ขวบ
7ขวบขึ้นแล้วตัวที่เป็นเขาเรียกอะไรใส่ที่เป็นเครื่องมือติดเหล็ก
ติดเหล็กใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเครื่องมือเลยแบบนั้นเราต้องรอให้รากฟันทุกอย่างฟอร์มเต็มที่ก็ต้องประมาณอย่างน้อยนะ ต้อง14-15ไปแล้ว
วันนี้นะคะมิ้งก็จะพาไปจัดฟันค่ะ หลังจากที่มิ้งห่างหายไป2ปีนะคะ ก็จะพาไปจัดฟันแบบใสของมิ้งเนี่ยค่ะนี่เองค่ะ ลองไปดูกันเลยนะคะ
ข้างล่างสวยแล้วกระจกมาเฮ้ยถือกระจกให้หมอนิดนึงลูก มาวันนี้เราจะเริ่มชิ้นที่21กันนะคะ จะเริ่มเด้งๆนิดนึงแล้วนะลูก จะเริ่มเด้งๆแล้วนะฟันปวดไหม
นิดหน่อยค่ะ
ใช่กัดอีกทีลูกกัด ดีค่ะ ยังเหลือที่บ้านไหมคะคุณแม่ ไม่เหลือแล้ว
หมดแล้ว
รอบนี้ไปเยอะนะคะ รอบนี้ได้6ชิ้น นั่งนะคะ จะประมาณนี้นะ มันจะเริ่มรู้สึกว่าบิดๆเยอะนิดหนึ่งฟันบนนะคะ
ฟันน้ำนมนี่คือรอให้มันหลุดเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณแม่ เดี๋ยวเขาหลุดเองไม่เป็นไร แล้วตรงช่องที่เป็นฟันน้ำนมก็จะโบ๋ไป ก็ไม่เป็นไรนะ
เห็นบอกโยกไป4ซี่ ที่เหลือโยกหมดเลย
ไหวไหมเนาะรอบนี้ใส่ยากขึ้นถูกไหมคะ ลองกัดฟันอีกทีลูกปึ๊บ
นี้เราก็มาพูดถึงเรื่องการเริ่มต้นว่าไอ้ทำฟันแบบ Invisalign เนี่ยค่ะ มันทำยังไงนะคะ ก็คืออันดับแรกเลยเนี่ยเราก็ให้ เม้งให้น้องไปทำคุณหมอก็จะทำสแกนฟันแบบ 3D ให้เลยนะคะ แล้วก็พอสแกนตรวจสภาพฟันอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ คุณหมอเขาก็จะส่งโครงฟันของเขาทั้งหมดเนี่ยไป
ลงฟัน
ที่แลบ ที่อเมริกาค่ะ ตัวนี้ฟันของเราที่เป็นแบบใสตัวนี้นะคะให้เพื่อนๆดู เป็นแบบนี้เลยบนล่างเหมือนกันเลยนะคะซึ่งมันจะถอดออกได้ถอดทำความสะอาดได้ใส่นอนได้เหมือนแบบใช้ชีวิตปกติได้เลยนะคะ อันนี้สะดวกมาก แล้วก็เวลาเรายิ้มเนี่ยคือถ้าไม่สังเกตก็ไม่มีเหมือนไม่มีใครรู้ว่าเราจัดฟันอยู่นะคะ
มองไม่เห็นจริงๆ
มันเป็นแบบใสนะคะ ส่วน เขาเรียกว่าอะไรอะอุปกรณ์ตัวเนี้ย แลบที่อเมริกานะคะเขาจะเป็นคนจัดส่งมาให้ คุณหมอเขาจะส่งไปที่นู่นหมายถึงว่ารูปแบบฟันของเราเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยตามที่เขาประเมินเขาก็จะส่งไปที่นู่นใช่ค่ะ
สวยแล้วค่ะ
มีพี่ๆถามแล้ว
เหลือนิดหน่อย ทีนี้รอบหน้ามาเนี่ยหมอจะสแกนฟันให้ใหม่ เนาะเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงมีฟันน้ำนมที่หลุดไปมีฟันแท้ก็เดี๋ยวคราวหน้ามาสแกนฟันกันนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวรอเครื่องมืออีกชุดนะคะ ตอนนี้เวลาใส่ลองกัดดูลูกฟันหลังมันจะเด้งๆนิดนึงถูกไหม นะประมาณนี้นะ ใส่ยากขึ้นนิดนึงนะลูกเพราะเราต้องเก่งขึ้นเห็นไหมเราต้องเก่งขึ้นแล้ว เหลือแรกๆเราได้3ชิ้น4ชิ้นน้อยๆตอนนี้จะเป็น6ชิ้นนะคะมา เดี๋ยวหมอเขียนวันที่ให้เริ่มวันนี้เลยนะคะคุณแม่ สู้ๆนะลูกนะ
จะ ตัดคลิปที่คุณหมอพูดมาให้ฟังนะคะว่าสำหรับเด็กเล็กจริงๆก็มันจะมีทำฟันแบบไหนบ้างที่เด็กทำได้นะคะ ตั้งแต่กี่ขวบอะไรเงี้ยทำได้จริงๆนะคะแต่ว่าต้องดูว่าแบบไหนที่จะเหมาะสมนะคะ
คิดว่าผู้ใหญ่จัดนะคะ มันไม่แปลกแต่ว่าเด็กทำเนี่ยมันทำได้หรอ มันทำได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราพูดอย่างเงี้ย มันอาจจะแบบไม่ถูกวิธีเท่าไหร่ งั้นเราลองไปฟังคุณหมอพูดกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปกันเลย
เย้
อ๋อ
แล้วทำกับคุณหมอมาก่อนหน้านั้นเนาะที่เป็น EF line อ่ะแล้วเขาทำหาย
ค่ะ ถ้าเป็นตัว EF เนี่ยสามารถทำได้ตั้งแต่4ขวบเขามี paper มี research รับรองเรียบร้อย
แต่ถ้าเป็นตัวนี้
Invisalign คือขอเป็น7ขวบ
7 ขวบขึ้นแล้วตัวที่เป็นเขาเรียกอะไรใส่ที่เป็นเครื่องมือติดเหล็ก
ติดเหล็กใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเครื่องมือเลยแบบนั้นเราต้องรอให้รากฟันทุกอย่างฟอร์มเต็มที่ก็ต้องประมาณอย่างน้อยนะต้อง14 15ไปแล้ว
อ๋อ
ต้องหลังจากฟันแท้ขึ้นครบไปประมาณ2-3ปี ใช่ดังนั้นฟันแท้ขึ้นครบคือ13โดยเฉลี่ย ก็ควรจะจัดสักประมาณ14 15ไปแล้วใช่แล้วค่ะ
อ๋อ แต่ถ้าอันนี้โอเคเนาะ
อันนี้ได้ อันนี้ไม่ทำร้ายรากฟันเลยทุกสิ่งทุกอย่างยังเป๊ะดีเหมือนเดิม ใช่ค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ ตามวันเวลาที่หมอเขียนมาให้เลยนะคะ ใส่ตามนี้เลยค่ะ
ก็จะเป็นรอบนี้จะเป็น5 วันเปลี่ยนทีหนึ่งโอเคค่ะคุณหมอคะขอสอบถามหน่อยว่าของที่เราจัดฟันใสเนี่ยคือตั้งแต่เด็กอายุเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่สามารถทำได้
ตอนนี้ถ้าเป็น Invisalign คือ7ขวบใช่7ขวบฟันน้ำนมยังไม่หลุดก็สามารถทำได้เลย
7 ขวบ อย่างของมิ้งก็คือ รอบนี้เราจัดฟันแบบใสแล้วของเราจะมี EP ก่อนหน้านั้นนะคะเดี๋ยวจะทำลิงก์ไว้ให้ดูข้างบนนะคะว่าจะทำแบบ
ค่ะ
EF line ซึ่งตัวนั้นเนี่ยเราไม่ได้จัดแบบถาวรก็คือสามารถใส่ถอดได้ก็คือใส่เฉพาะตอนนอนอย่างเดียวแต่อันนั้นก็คือ มิ้งได้ทำหายไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดิมทีของฟันของมิ้งก็บนล่างเนี่ยมันไม่สบกันเลยนะคะ
มันจะไม่สบกันค่ะ มันจะห่างๆกันเลยอะค่ะ
แต่ว่า EF line ตัวนั้นใส่มาได้
ประมาณ 2-3 เดือนนะคะ
2-3 เดือนแล้วก็ฟันล่างเข้าเลยค่ะฟันล่างเรียงเลยแล้วก็ทำหายก็เลยไม่ได้ไปทำเครื่องมือต่อ
ใช่
แล้วก็ห่างหายไปประมาณเกือบ2 ปี แล้วถึง ได้กลับมาทำฟันแบบใสตัวนี้นะคะ
นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาดูกันนะคะว่า เราจะใช้กี่ชุดนะคะ ถึงจะเข้ากันเลยค่ะ
นะ ฟันถึงจะเข้ากันเลยอะไร <laughs> ให้ฟันดูเพื่อนๆคือจริงๆข้างล่างของมิ้งก็คือปกติมันก็จะสานกันเป็นเหมือนฟันปลาปลากระเป้าเลยนะคะ <laughs> แต่ว่ามิ้งจัดไปผ่านไปแล้ว3ชุดนะคะ ตอนนี้เป็นชุดที่4รอบหน้าคุณหมอบอกว่าถ้าไปเจอรอบหน้าเนี่ยก็จะมีสแกนเพิ่มใช่ไหมที่คุณหมอบอกว่าไงนะ
จะ ใช่ค่ะ สแกนฟันเพิ่มค่ะจะสแกนว่าฟันนะคะเข้าที่แบบข้างล่างเข้าที่หรือยังข้างบนเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ
เข้าที่ไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะ นะคะก็จบไปแล้วค่ะกับการจัดฟันใสของเด็กนะคะ Invisalign ค่ะก็นะคะก็จบไปแล้วกับ EP แรกนะคะแต่ว่าก็ยังมี EP ที่2อีกค่ะ
คอยติดตาม
ตอน
EP 2 นะคะ แล้วเราก็ไปติดตามความคืบหน้ากันว่าเอ๊ะจะใส่ไปกี่ชุดถึงฟันถึงจะเริ่มขยับเข้าที่ให้ดูดีดูสวยอะไรนี้นะคะ
สำหรับวันนี้นะคะก็จบคลิปกันไปแล้วนะคะ งั้นพวกเราขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา
อย่าลืม
ย กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ บ๊ายบาย